สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคนวันนี้นะคะ
อ่า
เรานะคะจะมาเล่น Roblox กันเย้
เย้
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาหนีเอาตัวรอดจากบ้านคุณยายแกรนนี่กันค่ะทุกคน
อ๋อนี่ไงใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ก็คือคุณยายแกรนนี่นะคะเขากำลังถือไม้กระบองแบบที่มีหนามอยู่ค่ะพ่อ
โอ้ my god ทำไม
โหถ้าเขาไล่ตามเราเราจะโดนหนามเขาแทงเราไหมนะคะ
เออ
แล้วพ่อรู้ไหมคะคนตรงกลางนี่คืออะไรให้พ่อทายก่อน
คือใครอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะคือใครคะ
คือผีผู้หญิง
ไม่ใช่ค่ะพ่อเขาคือลูกของคุณยายแกนนี่คะ
เหร่อ
เหรอ
ใช่แล้วคนนี้ก็จะเป็นคุณตานะคะทุกคนอันนี้ก็ไม่แน่ใจเขาถือปืนหรือเขาถือพวกไม้คะพ่อ
เหมือนปืนเลยนะ
ปืน
ปืนเหรอ
น่ะ
shotgun shotty
โหใช่แล้วนี่นะคะ
ลูกซอง
แล้วร้านนี้นะคะก็จะมีไม้กระบองหลายแบบเลยค่ะพ่อ
ใช่ อันนี้ของเอ้ย
อันนี้หมายถึงว่าเราซื้อไปสู้กับคุณยายเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้หมายถึงแบบว่าถ้าเกิดเราเป็นคุณยายแกนนี่ใช่ไหมคะ
อ๋อแสดงว่าจะมีคนหนึ่งที่ถูกเลือกเป็นคุณยายอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะพ่อพูดถูกค่ะว่า
โอ้ my god
อ๋อมี วันนี้วิ่งหนีกันอีกแล้วดิ
พ่อมีมีดด้วย
อ๋อ
มีดอีโต้
เหรอ
อันนี้คือเราพาเพื่อนๆมาดูร้านค้าใช่ไหมว่าเราสามารถตกแต่งตัวละครของคุณยายแกนนี่เป็นอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะตกแต่งไม้กระบองอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีดอะไรนะ
มีดอีโต้
เหรอแล้วเตาอะเตาอะไร
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อังโล
ฮะ
เดี๋ยวแล้ว <laughs> พี่พีถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเรากดเริ่มเกมเลยไหมคะพี่พีมาค่ะ
โอเค
ไปเดี๋ยวเรากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่า
อ่ะจอยเกม
อุ้ยอันนี้เลือกว่าใครจะได้เป็นคุณยายแกรนนี่นะคะแล้วนี่เขาก็จะให้เราเลือกด่าน
เอา
เขาเลือก
นะคะทุกคน
เลือกด่านก่อนนะ
ด่านเลย โอ้เขาเลือกด่านไปสองคนแล้ว
นะเอ้ยมีแต่คนเลือกด่านนี้โอเคได้เลือกด่านนี้ก็ได้
เลือกด่านเสร็จปุ๊บแล้วก็จะโหวต
แล้วเขาจะสุ่มด้วยการทำแบบนี้อุ้ยอ๋อเพื่อนเป็น
ฮะ ใครไม่รู้เป็นคุณยายแกรน
เกือบแล้ว
อุ้ยถ้าเกิดโฟกัสเป็นคุณยายแกรนนี่นะโฟกัสจะไล่ตีพี่ฟิล์มเลย
นี่ แล้วเราจะหนียังไงอะโฟกัสฮะ
อ๋อ
เราก็ต้องแบบว่าพอคุณยายแกรนนี่มาใช่ไหมคะเราก็ต้องวิ่งเหมือนแบบว่ายังไงอะเหมือนพิกกี้เลยค่ะพ่อ
อ๋อมีไงอุ้ย
อุ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสตกใจ
ตกใจ
อะไร
นี่เราสามารถนั่งย่อได้ด้วยนะคะแล้วเราก็ต้องไปหาของด้วยนะคะพี่ฟิล์ม
กด C ย่อ
อ่ะแล้วเกมนี้นี่คุณยายแกนี่สามารถย่อขาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเราถ้าเกิดสมมติว่า
แล้ววิ่งไง
อ๋อ
เราไม่อยากโดนคุณยายแกนนี่จับได้อะไม่แบบว่าคุณยายแกนนี่เห็นเราใช่ไหมคะพ่อเราก็ไปหลบแบบว่าซอกเล็กๆอะค่ะพอคุณยายแกนนี่จะไม่สามารถเข้า
อืม
มาหาเราได้แล้วใครปิดประตูโฟกัสไหมคะ
แล้วมัน
ยายแก่แล้วยายไม่สามารถย่อเข่าได้เร็วอ่ะ
ได้อุ้ยอันนี้เรามาที่ไหนคะ
เฮ้ย แล้วมันวิ่งยังไงอะ
เองไม่ได้ค่ะ
เอ้าวิ่งไม่ได้เหรอ
อุ้ยมีเรือพี่พิมพ์ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ย พี่พิมคะคือเราคืออันนี้นะคะที่โฟกัสอยากจะบอกนะคะพ่อคือเราอะต้องหาอุปกรณ์ทั้งหมดอันนี้ค่ะพ่อพวกน้ำมันพวกแบบว่าพวงมาลัยอย่างเงี้ยค่ะพ่อมาเพื่อมาให้ครบนะคะแล้วจากนั้นเราก็จะสามารถนั่งเรือออกไปจากที่นี่ได้
เพื่อ เอาก็คือนี่คือ
ก็คือเราหา
ฉากจบก็คือวันที่นี่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแล้วเราต้องจำทางไว้ด้วยนะว่าเรืออยู่ตรงไหนอ้าวโฟกัสไปไม่ได้อ้าว
อ๋อ กรรม
ก็คือเราหาของเพื่อที่ว่าเราจะหน
เฮ้ยอะไร
ีคุณ
ออกไปจาก
อ่ะ
ยายแกนี่
บ้านหลังนี้นะพี่พิมพ์
ใช่ค่ะมีเวลาให้14 นาทีนะคะทุกคน
โอ้นานอยู่
เรามุดท่อมาแล้วนะ
เฮ้ยผมเจอคีย์ทุกคนผมเจอกุญแจ
เฮ้ย
อ๋อ
นี่คือโฟกัสมาตรงไหนคะเนี่ย
ดูดิ ดูรูปนี้แบบตกใจหมดเลยนะ
คือตอนนี้บ้านคุณยายแกนนี่ว้า
เฮ้ยอะไรตกใจหมดเลย
ตกใจเหมือนกั
โอ้โห
น
เพราะว่าสำหรับแมปนี้นี่เล่นสักสองตายเพื่อนดูนี่ก็น่าจะนานแล้วนะ
ไว้
อุ้ยอันนี้ลูกคุณยายแกนนี่แล้วก็หมี
นี่แค่รูปเราก็ ก็ตกใจแล้วนะ
เพื่อนโฟกัสตกใจเพื่อนมากกว่า
ตายตายตาย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อันนี้คือเราน่าจะต้องหาอะไรมาปลดล็อกตรงไฟฟ้าเนี้ยค่ะพ่อ
เหรอ
อุ้ยอะไรเพื่อน
กุญแจพี่ฟิล์มเหรอ
เอ้าต้องการ key แต่ผมถือกุญแจอยู่
แล้วเหมือนมีใครอยู่ข้างในอ่ะก็ประตูมันกระเพื่อมอยู่
ตรงนี้มีกุญแจอยู่อะ
ไม่ใช่ค่ะพ่อโฟกัสเป็นคนเปิดเองค่ะ
เอาเหรอ
ตรงนี้มีกุญแจอยู่อะ
ตรงไหนคะ
ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
กุญแจ
เอา
เอาเราไปปิดทำไมเนี่ยอ้าว
เอา
อ๋อ อันนี้คือกุญแจ
พี่ฟิล์มกุญแจหยิบยังไงคะ
กด E เข้าไปใกล้ๆแล้วกด E ครับ
อ๋อได้แล้ว
อ๋อได้แล้วพี่ฟิล์ม
เราเอาไปเปิดตรงนี้ไหมอุ้ยตายไหมเนี่ยพ่อก็ว่าตายแน่เลยตรงเนี้ย
อันนี้ผมเจอกุญแจนะผมคิดว่ากุญแจนี้น่าจะเป็นกุญแจ
เหมือนเราต้องไปหาอะไรมามันนั้น
ไปเราต้องขยันรื้อหน่อยละงานเนี้ย
ไฟฟ้าก่อน
คุณยายอยู่ห้องนี
คุ้ณยายแกนี่เป็นแมงมุมคุณยายแกนี่เป็นแมงมุมคุณยายแกนี่เป็นแมงมุม
เดี๋ยวนะคุณยายนี่อย่างเฟี้ยวเลยมีชุดนอนมัน ลายสไปเดอร์แมนเนี่ยนะ
โอ้เราอยู่อย่างนี้ก่อนโอ้ถ้าคุณยายแกนี่มาข้างหลังคานมาข้างหลังนี่โฟกัสจะดุ้งเลยนะคะโอ้คือเมื่อกี้โฟกัสเจอแล้วโฟกัสตกใจเมื่อกี้โฟกัสเผลอไปโยนกุญแจ
เอ้าแล้วกุญแจก็ต้องไปเก็บใหม่นะครับเนี่ย
กดที่ของเฮ้ยโยนกุญแจได้ตกใจหมดเลย
ตกใจเหมือนกัน
เอาคุณยายไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เย้เฮ้ย เย้ ตาก็ไม่เห็นหรอกคุณยาย เดินมา
หลบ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 
โอ้ยแคบเกิน
หลบได้หลบได้เพราะคุณยายอุ้ยเพื่อน
เฮ้ยจะ
เพื่อนบ้า เห็นไหมเขาฆ่าเราไม่ได้เพราะเขาแบบว่าร่างมาไม่ได้อุ้ยเป็นไงล่ะ
ทำไมอะ
ไม่ได้เอ๊
คุณยาย
อุ้ย
ว้า คุณยายวางกับดักไว้ข้างหน้าทางออก ไม่ต้องเรียนอะไรแล้ววันเนี้ย
เอากระตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ออกไม่ได้พี่ฟิล์ม
ออกไม่ได้
ไม่เป็นไรประกันล่อไว้
ไม่เพื่อนดีแล้วที่เพื่อนอยู่ด้วยพ่อ
ตายแล้ว
พี่ประกาศว่าคุณยายแกเนี่ยเขาต้องดักกันแน่เลยอะเพื่อน
แล้วทำไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครโดนอ่ะ
อุ้ย อ๋อโดนกับระเบิดโฟกัสโดนโฟกัสโดนอ้าว
โห จบเกมไปแล้วคุณโฟกัส
โฟกัสโดนโฟกัสตาย
เอ้า
ไม่เป็นไรอย่างน้อยดูพี่ฟิล์มได้ดูคุณยายแกนี่กับพี่ฟิล์มได้เอ้ยเหลือพี่ฟิล์มคนเดียว้อะเหลือพี่ฟิล์มคนเดียว
โอ จริงดิ
เอ้ยแม่ถือว่าตาเนี้ยเราฝึกฝีมือก่อนไง
อ่ะแสดงว่าเป็นบทเรียนว่าอย่าเข้าที่แคบนะเดี๋ยวจะเจออะไรนะ
ไม่ใช่ค่ะว่าไม่อย่าเข้าที่แคบถ้าเกิดเขาวางแทร็ปนะคะทุกคน
ไม่มันเป็นทางแคบที่ไม่มีทางไปที่อื่นไง
ใช
ก็คือ่ว่าเป็นซอกที่แบบ
ใช่
ต้องมีทางออกด้วยนะเข้าไปอ่ะ
คือแบบว่าเกมนี้นะคะถ้าเกิดใครโดนแทร็ปของคุณยายแกนี่นะคะคือจะตายเลย
แสดงว่าคุณยายแกนนี่คนนี้นี่
ว่า
เอ้า
เป็นมืออาชีพน่าดูนะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลยตกใจหมดเลย
อ้าว แสดงว่าคุณยายแกนี่เป็นผู้ชนะแล้วสิ
ก็น่าจะใช่นะ
อ่ะพี่พิมหายไปไหนอ่ะ
รอ
ไม่รู้ไม่ออกจากเกมเฉยเลย
พี่พิมมาแล้ว
เอาพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เฮ้ยโฟกัสเอ้ยพี่
ว่าใช่
อย่าบอกนะคุณยายออกมาจากห้องก่อนน่ะ
พิมเอ้ย
เออ
แน่ๆเลยคุณยายหนีอ่ะโอ
ใช่ไหม
เออน่าจะใช่
้
เฮ้ยใครเป็นอ่ะเฮ้ยพี่พิม
ผม
อ่า
เป็น
เอาแล้ว
ยายน่ะ ยายน่ะนะจะมาไล่ตีหนูโฟกั
ยายยายยาย
สงางางา
ยาย ยาย ถ้ายายพูดไม่ไหวยายไม่ต้องพูดก็ได้นะ
อยากจะพูด
อุ้ยได้โรงเรียน
อยากจะพูดไงล่ะ
โอ้ตอนนี้แบบว่าเหมือนกันเล่นกันสองคนนะโดนกันหนึ่งหนึ่งอะนะครับเพื่อน
อ่านการ์ตูนรอครับ
สามคนค่ะสามคน
ๆนั่นแหละ
ตกใจ
ให้ตายเถอะได้ไปละ
ตึ้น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 
เดี๋ยวเรามาดูกันนะโฟกัสจะสามารถเก็บของซ่อมเรือหนีออกจากที่ได้เปล่านะ
อันนี้ไม่รู้นะคะว่าเป็นเรือหรือเปล่าพ่อ
โฟกัสก็ต้องตั้งใจหาอุปกรณ์ จำได้ไหมมีอะไรบ้างมีอะไรนะพวงมาลัย
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเรือหรือเปล่านะคะพ่อ
อ๋อนี่มีอีกอย่างแล้วนะ
หลานรักหลานรักยายมาหาแล
โอ้โฟกั้สออกไปยังไงอะอี
ว หลานรักยายมาหาแล้
อ้าว
ว
เอาไงอะเอาไงอะ
ยายมาหาแล้ว
อ้า วไอ้แซมพี่ฟิ
ยายมาหาแล้
ล์ม โหพี่ฟิล์มอย่างเฟี้ยววางแถบไว้ทางออกอ่ะ
ว
พ่อขา
ไม่เป็นไรเอาดวลกันเลยดวลกันเลยเดี๋ยวพี่ฟิล์มก็
อุ้ย
จัดการได้แล้ว
มีคนหนึ่ง
อยู่ไหนเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยยายฟันแดงว่ากินเด็กนะยายเคี้ยวหมาก
พี่ฟิล์ม พี่ ฟิล์มลองหันหน้ามาดิพี่ฟิล์มลองส่องหน้าพี่ฟิล์มดิ ดูฟันคุณยายแกนี่ดีอย่างแดงเลย
เคี้ยวหมากไม่กินเด็กอะไรเงี้ย
พี่ฟิล์มถือว่าแบบว่าโหจัดการได้เร็วมากนะ
ซับ
เฮ้ย
เรียบร้อย
ง่ายไปอ่ะเปล่า
พี่ฟิล์มนั่งอย่างแต๋ว
น่าจะเล่นยากอยู่นะ
โอ้มีเพื่อนมาเพิ่มอ่ะมีเพื่อนมาเพิ่มอ่ะไม่เป็นไร
เอาอันนี้
เล่น4 คนเองครับผมคิดว่าเล่นยากนะกว่าจะหาของเจอ
อ่ะเดี๋ยวมาเล่นกันอีก
ขอเป็นหน้าตาเนี้ยขอเป็นหน้าตาเนี้ย
เราต้องเล่นกันเรื่อยๆเพราะว่ารู้สึกว่าเกมมันจะจบเร็วเหลือเกินนะครับผม
โอ้
อุ้ย
ไม่นะ
โฟกัสอดเป็นเลยอดแก้แค้นพี่ฟิล์มนะ
การมีดวงจริงนะสำหรับเกม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวแล้วมีคนออกเหลือ3 คน
โอ้ยมา
เอ้ยเดี๋ยวมาแล้วเพิ่ม
อะไรครับเนี่ย
แล้วพี่ฟิล์มพวกเราต้องเอาตัวรอดนะคะ
ไปครับ
เพื่อนสวัสดีเอาแล้วเรามาอยู่ในไหนเนี่ย
มันอยู่ในคุกใต้ดินนะเนี่ย
เปิดได้แล้ว เปิดได้ไหม E
โอ้โหอุ้ยมีเครื่องความหารด้วย
เอาต้องการกด
การนี้ครับเปิดตัวนี้ครับเปิดตัวนี้ครับเปิดตัวนี้ ปิดประตูนี้ปิดประตูนี้ไม่ปิดอ่ะ
มาแล้วพี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มเขาไปทางเพื่อนพี่ฟิล์มเขาไปทางเพื่อนเรารอดเรารอด
รอดนะรอดนะ
โอเค
ดีที่เขาไม่สนใจเรานะสนใจเพื่อนแล้วเดี๋ยวอ้อมมาข้างหลังบ้านเราขึ้นมาแย่เลยนะ
อุ้ยนี่ไงรถอันนี้
เฮ้ยรถกี่คน
พี่ฟิล์มอย่าเข้าไปเด็ก
โอ้ยนี่ไงหน้าเกมโอ้ยยายมาแล้วยายมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยายมาแล้ว
กระตามไปด้วย
คุณยายมาแล้ว
อุ้ย
นี่มีอะไรมีอะไรมีกล้องมีอะไร
อันนี้มีอะไรคะ เดี๋ยวโฟกัสขอลองเก็บก่อนนะ
การขึ้นยังไงอ่ะ
อุ้ย
ตกใจ กดไงไม่มีปัญหากดขึ้นใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยคุณยายข้างบนก็มี
ตรงไหนคะ
เมื่อกี้อยู่ด้านหลังนะตูนะ
เมื่อกี้เหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่เห็นอยู่
พี่ระวังนะคะ
อุ้ย
นั่นไงนั่นไงยายอยู่จริง
ไปแล้วไปแล้วจ้าโดดกระโดดไปแล้วจ้าวิ่งจ้าวิ่ง300 เมตรจังหวะนี้ครับยังไงดี
วิ่งช้าไปเปล่า
มาแล้วการหันหลังดู
โอ้ คุณยายสนใจเราเป็นพิเศษนะ
นี่ยายหรือฮีโร่บายไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า หยิบมุงหยิบหม้อก็ได้
เอาทางตันทางตัน ไม่พี่ฟิล์มหรอก
เอาแล้วคุณยายมาแล้ว
เว้ย ฟิล์มทางตันแล้วนะพี่ฟิล์มพี่ทางตันแล้วนะ
ดูดีนะเขาจะไปทางไหนอะ ถ้าเขาวางแถบเราจบเลยนะเนี่ย
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
คุณยายแกนั่นโอ้ยคุณยายทำอะไรอะ
ไปดีกว่า
หิวมั้ง
ปิดประตูครับเด็กดี
ก็เลยทำให้เราหนีออกมาได้เลยพี่พิม
อุ้ยนี่ไงคือเราต้องหาอะไรไม่รู้นะคะทุกคนเพื่อมาปลดล็อกสะพานแล้วเราก็สามารถเดินไปได้
แล้ว
เฮ้ย
ล็อกเปิดบทล็อกตรงไหนครับเนี่ย
นี่เราต้องหา รถมีลิ้น
ตรงนี้เหรอ
ต้องหาอะไรอะคะ
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย
เฮ้ยเขากด E เห
ยังไง
อะไรอะ
รอเมื่อกี้กดอะไรเมื่อกี้
ทำไมไม่ได้
อุ้ย
ลูกศรชี้ครับ
เมื่อกี้ยายผ่านไปต่อหน้าต่อตาผมเลยทรมานใจด้วยเหลือเกิน
เมื่อกี้มันก็อยู่ตรงไหนประมาณไหน
เซอร์ไพรส์
ตรง
ไม่ได้
ไม่เจออะไรเลยอะจริงๆ
พี่ฟิล์มมาช่วยดูโฟกัสหน่อย
ทำไมอะ
พี่ฟิล์มมาช่วยหน่อยได้ไหมคะตรงนี้ค่ะมันจะมี E ให้กดอยู่อะค่ะโฟกัสทำไมเดี๋ยวมันไม่ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ต้องการของ
อ๋อมันต้องการของก่อนเขาว่า
อุ้ยยายตกกัด
อืม
ฮะ
ยายน่ะ
ทำไมยายทำอะไรยายทำอะไร
นี่เหรอ เปิดตู้หาของ ช่วยกันหาช่วยกันหา
ตอนยายเปิดมานี่โฟกัสเสร็จเลยเนี่ย
พี่ฟิล์มก็ขออยู่ในตู้เซฟก่อนนะ เอ้ยไม่ใช่ตู้เขาเรียกว่าตู้ล็อกเกอร์ตู้ล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์
โอ้ยคุณยายเปิดมา
ผมเสียใจนะที่หาอะไรไม่เจอเลยน่ะ
เฮ้ย ถ้าเกิดเราไม่อยากให้คุณยายเห็นเราก็ต้องนั่งสิ
เหรอ
อุ้ยถ้าเกิดเขาเปิดอะ
เปิดมาก็จบเลยครับ
เปิดมันก็วิ่งอ้อมนะ
ไม่เจอเลยอ่ะ
นี่นั้นจะมาช่วยพี่ฟิล์มหาของเลยเนี่ย
เฮ้ย นี่มันไม้ผมยายออก
อะไร ยายเป็นอะไรเนี่ย
ทำไงเนี่ย
ยายเน็ตไม่ดี
พี่ฟิล์มสงสัยน่าจะเหลือเราแค่สองคน
ให้ตายเถอะผมเจอยายที่เน็ตไม่ดีมา2
เอ้า
รอบแล้ว ให้ตายเถอะยาย โอเค
นี่มีคนมาเล่นกับเราอีกคนนึง
นี่เดี๋ยวเราแค่3 คนอีกแล้วยังไงล่ะ
เฮ้ยหรือพวกเราแบบว่าวิ่งเก่งเกินไปเขาก็เลยแบบว่าไม่ไหวแล้วออกดีกว่า
ออกอ่ะอ๋อ
เขาอาจจะหาใครไม่เจอเขาคิดว่าเอ้ยเกม
อุ้ย
บั๊ก
พี่ฟิล์มเป็นอย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้กันอยากเป็นบ้าง
โอกัสอด
ยายจะเล่นเกมโปเกมอนเหรอ
อะไรเนี่ยพี่เวม
<laughs> ไปหันหนีจากคุณยาย
อย่าต้องรอ10 วินาที
โฟกัสว่ามันน่าจะไปทางไหนอุ้ยอันนี้บ้านคุณยายแกนี่เลย
ยายที่ใครเปิดประตู
ด่านนี้เราต้องทำอะไรครับเนี่ย
ถึงเวลาล่าหลานหลานแล้ว
หวังว่าให้เราจบเกมนะครับโอ้ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งออกไปกันนะ
เซอร์ไพรส์
ไม่ได้หรอกคุณยายคุณยายอยู่คุณยายเป็นพี่ฟิล์ม ยังไงเกมนี้ก็จบนะ
อะไร
ออกไปได้เหรอเนี่ย
ตายแล้วเหรอ
พี่ฟิล์มได้หนึ่งแล้วครับ
เหลือคนเดียวเนี่ย
เอาแล้วเหลือโฟกัสคนเดียวแล้ว
หลานรักของยายอยู่ไหน โอ้นี่มันรูปฉันกับตาสมัยที่เรายังหนุ่มๆสาวๆเรายังรักกันดีตอนนี้ก็รักเหมือนเดิม
รักเหมือนเดิมโอโจ้ได้ไหม
โอ้นั่นมันหลานสาวตอนไปถ่ายกับSlender Man นะฮะ อยู่ไหนเฮ้ยมีเพิ่มมาตั้ง3คนให้ตายเถอะผมจะมัวเล่นไม่ได้แล้ว
หากันให้เจอดิรับรอง
อุ้ย
ฟาดหลังฉันเห็นนะ
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน
ออกมา
วางแถบด้วย
No
โอ้ยไม่โฟกัสอ๋อ
No โอ้ถึงมันก็จะออกไปมันจะเข้ามามันก็ไม่รอด
โอ้ พี่สุดยอดอ่ะ
พี่ฟิล์ม เล่นหัวพี่ฟิล์มเล่นหัวพี่ฟิล์มโฟกัสยก
เหลือคนสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูคนสุดท้ายดีกว่าเอาออกไม่ได้ด้วยอุ๊ยทำไมเขานั่งอย่างเงี้ยเอาหัวเขาติดเอา
ก็
แล้วเขาออกไปไหนไม่ได้เลย
ตรงนี้ก็จะมีแถบนะ
เอาแล้วตรงนี้เขาก็ออกไปไม่ได้
เหรอ
เขาตัวใหญ่เกิน
กำ ไปดูคนอื่นดิคนอื่นมีใครอีกมั่ง
ออกมาออกมาออกมาให้ยายตีมา
เอ้าเหลือคนเดียวเหรอ
เอาเข้าไม่ได้เอา
อ๋อออกไปแล้ว
บอกกันอีกแล้วทำไม ให้ตายเถอะยายอุตส่าห์รักทุกคนเท่าเทียมยายอุตส่าห์ตีทุกคน
พี่บีม มา
ว่าไง
น่าจะเหลือเราสองคนสุดท้ายแล้วแหละ
ไม่เหลือ3คนอีกแล้วล่ะ
สามคนมา
กั
ตานี่แหละ
ดคิดว่ากัดจะเป็นเหรอ
ตานี่แหละโฟกัสต้องเป็นให้ได้โอม
เล่นด่านอะไรกัด อ๋อสกูล
มาลึกกึยกึยมาลึกกึยกึย
เล่นด่านอะไรกัด
ถ้าตานี้โฟกัสเป็นโฟกัสแบบว่าจะดีใจที่สุดในโลกเลย
ลำลุ้นกันว่าโฟกัสไอเป็นด้วย
เฮ้ย ไม่นะ ให้ตายเถอะ ผมเป็นหลานของยายผมไม่อยากเป็นหลานของยาย
ได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาแก้แค้นแล้วสิ
คิดแล้วว่ายายจะตียายได้นะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ไม่ใช่
วันนี้ฉันจะมาหาอาหารให้หลานกินเพิ่มฮ่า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 
วันนี้ฉันจะมาตีกบ
มัน
ดูดิว่าวันนี้สามารถแก้แค้นพี่ฟิล์มคืนได้หรือไม่โอ้โห
มา ยายพี่ฟิววางแท็บตรงไหนนะ
กดคิว
โอ้ยไม่มีเห็นแบบ
เอ้ยตีให้ดูก่อนเลย
พี่ฟิล์มไปทางขวา
เปิดประตู
เอ้า พี่ฟิล์มรอดไปแล้ว
ไป อุ้ย ฮ่าฮ่า ฉันจะจัดการพวกเธอให้ได้และดูฟันฉันที มาสิมาสิ
คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ <laughs> คิดถูกแล้วอ้าว
อ้าว ฉันว่ามันไม่มีใครอยู่ห้องนี้แหละไม่มีเนาะ
ไม่มีอ่ะ
ทำยังไงดีเนี่ย
ปากเป็นอะไรคุณยาย
ปากสีเนาะเอ้ยไม่ใช่
ปากยายเคี้ยวหมากอยู่
อุ้ยตรงนี้มีตู้เซฟด้วยอ่ะ
ตู้เชฟตู้เชฟ
เอ้ยเอาอุ้ยอะไรเปิดได้เหรอ ไม่ได้
เดี๋ยวนะคุณยายแกนี่ต้องล่าคนอื่นดิ จะมาหาสมบัติตรงนี้นะอุ้ยตรงนี้มี
นายฟิล์ม
กุญแจล็อกอยู่
ฉันเห็นนายแล้วนะ
หนีมุดท่อไปแล้ว
โหโฟกัสสงสัยจะล่าพี่ฟิล์มไม่ได้นะเอาคืนไม่ได้แน่เลย
เข้ามาในท่อฉันสิ
เอาแล้วโฟกัส
เฮ้ย อยู่ข้างหลังกันอะ
อุ้ยเห็นแล้ว
เฮ้ย เห็นแวบๆห้องน้ำ ใครอยู่ในห้องน้ำเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวหนึ่งฟกัสวางแท็บสองอันเลยอะ
โฟกัสเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน ไปวางตรงนู้นดิตรงนู้นดิข้างในอะ วางตรงนี้ก็ไม่ได้ดิ โอ้กันไม่เฟี้ยวเลยต้องไปวางอีก ตรงช่องทางนั่นไง
เฮ้ยคนขี้อยู่น่ะนายไม่เห็นหรือไง
อ้าว
พี่บีบอกว่า
ให้ตายเถอะ
ฉันกำลังอยู่เปิดมาทำไม
ฉันกำลังอืดอยู่แท้ๆเฮ้ยเมื่อกี้ผมพูดขี้เร็วไปนะโทษที
โอ้ย
คนเขากำลังอืดอยู่แท้ๆยายนี่มัน
อีกตาดีกว่าอีกตาหนึ่ง
ไป
ตายตายตาย
ตาท้ายแล้วมา
พี่ฟีเขาจะเริ่มเกมกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยรีบจังอ่ะคนในเกมนี้
เขาเริ่มกันแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเป็นว่ะ
เข้ามาทัน ออกมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเพื่อนเป็น
แล้วเพื่อนก็ออกไปอีกแล้ว
ให้ตายเถอะ
อ้าวคนที่เป็นออกไปใช่ป่ะ
เดี๋ยวเขาไม่อยากเป็นคุณยายแกนี่นี่ไงเขาจะเลิกอีกทีหนึ่งเขาจะเลิกอีกทีหนึ่ง
กระดานไหนโฟกัส
ไปไหน หุ้ย
นายเล่นโปเกมอน
พี่ฟิล์มเป็นอีกแล้ว
ให้ตายเถอะแต่มาคนมาเล่นน้อยจังเลยเอ้ามีคนเพิ่มแล้วเหรอเนี่ยให้ตายเถอะ อ่ะเล่นโปเกมอนรอ
แป๊บนึงนะขอลองไปตรงนี้ก่อนนะห้องเรา
เฮ้ย
อุ้ยพ่อนี่กระดูกเอเลี่ยนนี่
คนแบบตัวแบบเล็กๆเงี้ยเหรอ
เอเลี่ยนเขาเรียกว่าเอเลี่ยน เปิดประตูชี้มีอะไรไหม
มีอะไรมีอะไร
เขาต้องการกุญแจแน่เลยอะ ไม่ใช่ว่าขึ้นไปเจอคุณยายอย่างนี้นะไม่เอานะ
อุ้ย ทางลัดทางลัด รู้สึกด่านนี้ต้องหากุญแจเปิดใช่ไหม พี่ฟิล์มส้มอยู่ส้มโจมตีอยู่ตอนนี้ ตกใจ ตอนนี้ตึงเครียดกันมากนะครับพี่ฟิล์มก็กำลังไล่ล่ากันอยู่ เฮ้ย พี่ฟิล์มจะสามารถหาโฟกัสเจอหรือเปล่านะ
ไม่ได้หาโฟกัสเจอนี่พี่ฟิล์มคือแบบว่า คือคนที่หาโฟกัสเจอแค่นั้นแหละ
จะเจอโฟไหม เจอโฟหรือเปล่า
เจอโฟหรือเปล่า จะเจอโฟไหม เจอโฟหรือเปล่า
แต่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 
แต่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 
แต่
แต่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 
เอา เอาตอนแรกเขาไม่รู้เราตะโกนเอาหนี หนีออกซี่ออกซี่ออกซี่
เฮ้ยพ่อออกก็ตาย
อ้าววางแถบไปด้วย
<laughs>
เรียบร้อย
ทำอะไร
พ่อไม่รู้ว่ามีแถบอยู่
ก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับการหนีเอาตัวรอดจากบ้านคุณยายแกรนนี่ในวันนี้นะคะก็คือคุณยายแกรนนี่คือพี่ฟิล์มได้เป็นคุณยายแกรนนี่แบบว่าเยอะ
บ่อยม
บ่อยมาก
บอกพี่ฟิล์มเอาใหม่พี่ฟิล์มเราขึ้นบันไดมาใหม่ดิเมื่อกี้
าก
อุ้ยพี่ฟิล์มเมื่อกี้พี่ฟิล์มเห็นไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อกี้มีคนนั่งย่องอยู่อะ
นั่งยองเหรอ
นั่งยอง
นั่งย่อง
ถ้าใครนะคะอยากเล่น map นี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์เกมไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคน
ก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นกันนะไล่จับกัน
ใช่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะพวกเรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
พี่บีม
ฮะ
อีกกี่คนอะดูก่อน 1 2 3 4
คนเดียว
คนเดียว
5บ๊ายบาย